คุณพ่อคะ ไม่เข้าใจเรื่องระบบสุริยะเลยค่ะ คุณพ่อช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสอนให้ ระบบสุริยะเกิดจากเนบิวลาที่ประกอบด้วยฝุ่นและแก๊สเกิดการระเบิด
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์รวมตัวเป็นดวงอาทิตย์ แล้วก็รวมตัวเป็นจานดาวเคราะห์นะครับ จานดาวเคราะห์จะแบ่งเป็น ใกล้ไกลไกลมากนะครับ ใกล้จะเป็นวัตถุดาวเคราะห์ของแข็งและจุดหลอมเหลวรวมกันนะครับ ส่วนไกลจะเป็นวัตถุดาวเคราะห์ที่มีแก๊สและจุดหลอมเหลวต่ำนะครับ ส่วนไกลมากจะเป็น แถบไคเปอร์ดงดาวนางนะครับ
วัตถุดาวเคราะห์ของแข็งจุดหลอมเหลวสูง ได้แก่ ดาวเคราะห์ก่อนเกิด ดาวเคราะห์ก่อนเกิดแบ่งเป็น ดาวเคราะห์หิน แถบดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์หิน มีดังนี้ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร วัตถุดาวเคราะห์ระยะไกล แก๊สจุดหลอมเหลวต่ำ รวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่มีแก่นเป็นของแข็ง ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สได้แก่ ดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ ดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็ง ดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ ยักษ์น้ำแข็งได้แก่ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน
ว้าว สุดยอดไปเลย